ได้แม่ครับได้อยู่ครับ ครับ
จ้าจ้าสาธุสาธุ
ครับสาธุ
อ่ะ
จ้า
แม่ครับสาธุครับ
เมลาตี ทำไมไม่มาใกล้ๆทำไมไม่มา
เจ้าค่ะ
เป็นหยัง
อันค่ะเปิดร้านนี่พระอาจารย์บ่ได้ปิดร้านเจ้าค่ะ
โอ้ย เปิดร้านก็มาได้
เจ้าค่ะ
อ่า
เดี๋ยวกันสั้นกันจะก็น่าชิลอยไปหรอกคันได้อาจารย์
เออขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊บมาก็มาได้หรอก
ครับ ทางใดก็เข้ามาเว้าเสื้อกันนึกไอเด้อครับ
เออ
จ้าจ้าจ้าเชจ้าจ้าสวัสดีจ้
จ้า
สวัสดีคร
า
สวัสดีคั่ะคุณพี่ราตรีเนาะค่ะ
บ ครับ
อะไรค่ะวางสาย
มาโลดมาโลดแม่ละตี
ค่ะก็ถือว่า
แม่นางแม่พร
มือใหม่เนาะค่ะเนาะ
เออ
<laughs> ค่ะ
อันนี้จะปิดวิทยุก่อนมันจะมันตึ๊บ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 อ่ะ
ค่ะปิดแล้วค่ะพระอาจารย์
ครับพี่น้องก็เฮาก็อย่าลืมครับโหเข้ามาหางหน้าใหม่นะครับเด้อศูนย์เก้าสาม
ค่ะปิดแล้ว
ศูนย์แปดห้า หนึ่งหนึ่งสองสองแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์เก้าเก้า สี่หกเจ็ด เก้าเก้าสองสองครับ
อันนี้เบอร์อันนี้เบอร์พ่ออันนี้เบอร์
อ่ะ หน้า หน้าใหม่นะครับ
อันนี้เบอร์พ่อเบอร์
ค่ะ
เบอร์หน้าใหม่หลังไมค์หลังไมค์
ครับผม หลังใหม
หลังไมค์ผู้ที่มีสงออกออกนาม
่ ครับก็ศูนย์
ออกปัจจัยหรือ หลังไมค์ก็โทรมาทางศูนย์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
หกหกเก้าศูนย์
หกหกเก้าศูนย์
แล้วก็ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่ศูนย์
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 สี่เก้าหกแปด
สี่เก้าหกแปด
ครับอันนี้ก็สำหรับเบอร์หลังใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
จ้า
อ่าพี่น้องญาติโยมฟังก่อน ญาติโยมที่อยู่ทางวัดป่ายธรรมเด้อ ทางนาด้วงที่ฟังจากคลื่นวัดป่ายธรรมถ้ำผาหม้อ อ่าก็มาร่วมกันนะ อ่าทำแล้วก็ทำอีกตามบ้านตามเมืองเขา อ่าบริจาคแล้วก็มาเพิ่มเติมนะ เรียกว่ากลุ่ม กลุ่มคณะเผยแผ่ กลุ่มสภาพุทธ อ่าแล้วก็ ทางขึ้นวัดถ้ำผาใหญ่เด้อ อ่าพี่น้องรู้ลิงก์สัญญาลิงก์สัญญาหรือยังเนาะ ถ้าลิงก์แล้วฟังแล้วก็โทรมาแจ้งว่าฟังอยู่ จากนากลางนาวัง ศรีบุญเรือง สุวรรณคูหา หนองบัวลำพู น้ำหนาว หมายเลขธนาคารอะไรแม่อาภา
ค่ะอ่าหมายเลขธนาคารเนี่ยค่ะ อ่าชื่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์ค่ะแล้วก็ในวงเล็บค่ะสมบัติมูลนาแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะหมายเลขบัญชีสี่ศูนย์สาม
ชื่อธนาคาร
หนึ่งเก้าหก สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สงสัยไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สาม
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
อ่า ธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองเลย
ค่ะ
ชื่อพระครูดมวรานุวัฒน์อันนี้ถอนวันนี้ก็พรุ่งนี้ถอนเอารวบรวมนับใส่กัน แล้วก็เบอร์อีกเบอร์หนึ่งเบอร์หลังไมค์
ค่ะเบอร์หลังไมค์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
สี่เก้าหกแปด
สี่เก้าหกแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
หกหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นะหลังไมค์อันนี้หลังไมค์นะโยมนะโทรเข้ามาได้เลย
ค่ะ
อ่าได้ทุกนาทีทุกเวลา มีโอเปอเรเตอร์มีแม่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเอาไมค์ให้ผู้ใหญ่บ้านเลยเด้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านก่อน
ครับ
เออนะมันจะได้เป็น ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์เราพูดจริงเลย ผู้ใหญ่บ้านมาปริญญาตรีจากราชภัฏเลย อ่า บ้านเราได้เก็บเก็บยังประชาสัมพันธ์ยัง ว่าใส่ไมค์ไม่ได้มองหน้าอาจารย์หรอก
บ้านเราก็ เดินรับบริจาคแล้วเจ้าค่ะ
มองกล้องรถ
ครับก็ขออนุญาตรับสาย
รับสายก่อนรับสายก่อน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
จ้า จ้า อันพ่อส้มอันแม่นางเด้อแม่นางสิบุญเลี้ยงแม่สิฝากอันแม่ละตีเข้ามาร้อยหนึ่งเด้อ
ครับแม่นางศรีบุญเรืองสาธุนะแม่เนาะครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ครับ
สิฝากแม่ละตีมา
ครับ
แม่นางก็เข้ามานั่งร่วมกันเนี่ยมานั่งให้กำลังใจกัน
ค่ะ อ่ากราบนมัสการเจ้าค่ะ
เนี่ยอาตมาอยากพูดคำหนึ่งแบบเวลาคนไม่อยากจะไปไหนแต่เวลาป่วยนี่ทำไมไปได้ ไปหาแม่ไปหาหมอหน่อย หายใจไม่ออกแล้ว ร้านไม่ต้องปิดว่าปิดร้านก็ไม่ต้องปิดเอาแม่ไปหาหมอก่อน
จดอยู่
ไม่ต้องปิดถามว่าปิดบ้านไหมไม่ต้องปิดเก็บผ้าไหมไม่ต้องเก็บ แม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเนี่ย เวลาคนป่วยเนี่ย นะแต่เวลาดีๆเนี่ยห่วงห่วงห่วงตัวเองนะโยมห่วงตัวเองหลายหลายเลย เพราะนั้นดิ โครงการนี้อาตมาไม่อยากให้โยมห่วงตัวเองอยากให้ห่วงผู้อื่นด้วย เพราะนั้นก็มาร่วมกันน่ะให้แรงกาย มาเป็นแรงกายแรงใจแรงศรัทธา แรงทรัพย์แม่โยม อ่า พ่ออุ้ยก็มาแล้วพ่ออุ้ย เดี๋ยวพ่ออุ้ยเข้ากับหลังจากเพลแล้วเข้ากับแม่ ไฟฟ้าเพราะนั้นคือผู้ใหญ่บ้านยังไม่ลืม อ่าบ้านเรานี่รับข่าวเนาะ
ได้รับแล้วเจ้าค่ะ
รับแล้วแล้ว ได้ตั้งหัวกระจายข่าวประกาศแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เก็บไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็ทั้งสอง